สวัสดีครับพี่น้องสำหรับคลิปนี้นะครับเดี๋ยวพาพี่น้องมาเบิ่ง รั้วต้นไม้นะครับผมสร้างรั้วต้นไม้โดยใช้ต้นขี้เหล็กนะครับในการปลูกนะครับ นี่นะครับ สำหรับต้นขี้เหล็กที่ผมปลูกนะครับผมปลูกเป็นแนวรั้วนะครับระยะประชิดนะครับ ปลูกห่างกันอยู่ประมาณศอกนึงนะครับนี่ครับ นี่เลยนะครับ นี่ครับปลูกยาวไปเลยนะครับช่วงนี้ผมจะปลูกประชิดนะครับ ซีบราน กะว่าให้มันใหญ่ขึ้นมาแล้ว สิได้ตัดแต่งลำต้นนะครับให้บังเป็นแนวรั้วเลยนะครับบ่ต้องขึงลวดหนามนะครับ ส่วนแถวใต้พุ่นผมจะลงเป็นระยะห่างนะครับไว้ขึงลวดหนามนะครับ นี่ครับ ปลูกขี้เหล็กแนวรั้วนะครับ ปลูกไว้ครับเป็นหัวนะครับแล้วก็ เดือ นั่นคือเป็นอาหารนะครับบ่ได้เน้นกินนะครับของผมปลูกไว้นะครับเน้นทำรั้วอย่างเดียวนะครับ เรื่องกินคือผลพลอยได้แล้วอีกแนวหนึงก็คือไว้แจกจ่ายญาติพี่น้องนะครับที่ผ่านไปผ่านมาผมก็สิได้บอกไว้ว่า ถ้าต้นมันใหญ่ขึ้นแล้วนะครับ ผู้ใดอยากเก็บ ไปแกงไปเฮ็ดกินก็เอาได้ฟรีนะครับ โซนนี้นะครับโซนแถวใกล้ๆบ้านสวนผมนี่นะครับ นี่ครับปลูกแนวรั้วมาแต่พุ่นนะครับที่ผมเริ่มเดินมานะครับ นี่นะครับปลูกมานะครับ นี่ครับคือ กล้วยผมนี่ก็ออกผลผลิตได้เรื่อยแล้วนะครับได้ขายเรื่อยแล้วนะครับ ได้ มันเป็นพันแล้วเพิ่ง ผมว่าได้เบิ่งน้ำผู้เฒ่านะครับผมปล่อยให้ผู้เฒ่าไปขายเองนะครับ นี่ครับเบิ่งให้เบิ่งต้นขี้เหล็กนะครับ สำหรับกล้วยนะครับเอาไปขายถือๆครับขายหวีละ20 บาทนะครับ นี่ครับพี่น้องให้เบิ่งนะครับ ออกหลายชุดแล้วนะครับนี่ได้เป็นพันละนะครับสำหรับ กล้วยแถวนี้ที่ปลูกนะครับนี่พูดนะครับพี่น้อง เดี๋ยวพาเดินไปเบิ่งนะครับ เละครับนี่ เพราะว่าขังน้ำใส่เข้าถึงๆนะครับช่วงนี้มันอยากนี่จากน้อยชุ่มชื่นดีขนาดเลยนะครับ เบิ่งผมเอารถขนหมูเข้าไปคอกนะครับไปซื้อหมูแม่พันธุ์มาเกือบออกมาได้นะครับฟรีเอาไว้สั่นอยู่นี่นะครับ นี่เบิ่งต้นกล้วยเบิ่งหมากกล้วยนะครับพี่น้องนี่ หวีนะครับนี่ บ่ได้ใส่ปุ๋ยบ่ได้ใส่หยังนะครับ นี่แหละ โอ้บ่ได้เลี้ยงปุ๋ยเคมีนะครับปุ๋ยนี่คือใส่อยู่ใส่แต่ขี้หมูนะครับผมแก้ขี้หมูมาใส่นะครับ นี่พี่น้องเบิ่งต้นกล้วยเพิ่นนะครับ เดี๋ยวจะได้ตัดไปบ่มนะครับไปบ่มให้มันสุกแล้วได้เอาออกขายอีกนะครับ คือกล้วยเนี่ยผมปล่อยให้เป็นรายได้ของพ่อกับแม่เพิ่นเลยนะครับผมปลูกอย่างเดียวนะครับ ผมมีหน้าที่ปลูกนะครับปลูกไว้ให้ผู้เฒ่าเพิ่นเอาไปขายนะครับ ให้มันมีรายได้เข้าครอบครัวนะครับให้เพิ่นได้ มีความสุขกับการได้ขายสิ่งของ ปลูกที่ผมเฮ็ดไว้นะครับ วันนี้ส่วน จากนี้ไปผมสิปลูกระยะห่างประมาณเมตรกว่าๆนะครับ ปลูก นี่ครับผมสิปลูกไปพูนสุด แดนผมพุ่นละนะครับเพราะว่าผมเพาะไว้หลายอยู่ต้นขี้เหล็กนะครับ ตัวนี้คือผมสิปลูกกะว่าให้มันใหญ่แล้วผมจะได้ขึงลวดหนาม ไปเลยนะครับ เพราะว่าตอนนี้นะสิปลูกระยะประชิดบ่ได้นะครับ ย่านเพิ่นว่ามันสิงำเข้างำหยังนะครับ ก็เลยเอาสูตรนี้นะครับ เอาสูตรระยะห่างประมาณเมตรกว่านะครับ นี่ครับ ระยะต้นนะครับ ปลูกไปนะครับ นี่แหละพี่น้องผมปลูกไปจังซี่เลยนะครับ บ่ต้องตัดหญ้า บ่ต้องถางหญ้าเอาอย่างไรนะครับ นี่นะครับ เดี๋ยวมื้อนี้ก็สิปลูกต่อครับ เมื่อวานนี้ผมปลูกฮอดแค่ตัวนี้นะครับ นี่นะครับ มื้อนี้ก็สิปลูกต่อพุ่นละ พู้นฮอดแนวเลาะต้นยูคา เลาะต้นสำสาไปพุ่นครับ ถึงแดนรั้วนะครับ <coughs> อ่ะ นี่แหละครับพี่น้อง บรรยากาศนะครับ ของมื้อนี้วันที่ 23 นะครับ 23 สิงหาคมนะครับ 2563 นะครับ พาพี่น้องเบิ่งบรรยากาศนะครับ นี่นะครับ สำหรับแนวรั้วต้นไม้ของผมนะครับ นี่แหละพี่น้อง เดี๋ยวรอชมนะครับ รอติดตามชมช่วงที่มันใหญ่ขึ้นนะครับ นี่ อันนี้ผมก็สิก้นแซมมาปลูกอีกนะครับ นี่ อันนี้ก็ปลูกขี้เหล็กมาฮอดพี้แล้วนะครับ อันนี้ก็ผักขานะครับ นี่แหละ ทีแรกผักขาลงนะครับ ผมปลูกหน้าแล้ง บัดนี้มันตายหลายนะครับ มันบ่รอดนะครับ บัดนี้ผมเลยเพาะเอาต้นขี้เหล็กมาลงแทนนะครับ นี่แหละพี่น้อง เอาครับ สำหรับคลิปพาพี่น้องเบิ่งรั้วมีชีวิตนะครับ รั้วต้นไม้ของผมนะครับ อนาคตอีกปีนึงผมคิดว่ามันต้องสูงระดับประมาณเพียงเอวนะครับ รอติดตามชมครับพี่น้องตอนมันใหญ่นะครับ อันนี้คลิปนี้คือถ่ายให้พี่น้องได้เบิ่งว่า ผมปลูกสร้างแนวรั้วต้นไม้แบบนี้นะครับ สำหรับคลิปนี้ก็ขอจบส่ำนี้ครับ สวัสดีครับ